หนีมาเที่ยว อ่ะวันนี้พี่จะบอกว่าพี่อยู่ที่ไหนไม่รู้ไม่บอกบอกไม่ได้ เดี๋ยวเขาฟ้องเอา แต่ว่าวันนี้มีเรื่องจะเล่ามาทั้งทีมาราชบุรีทั้งที พี่สังเกตนะ วันนี้ พี่มาพักอ่ะที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งอยู่ในสถานที่เที่ยวที่ใหญ่มากเลย พี่เดนอยากบอกอย่างนี้ สิ่งที่น่าสนใจของเขาอ่ะเพราะว่าพี่มาพักที่แถวเนี้ยบ่อยมาก บ่อยจนเรามีที่ของตัวเองแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะวันนี้ที่เรามารู้เปล่าว่าเบอร์ติดต่อมีความสำคัญมากเลยนะกับการทำธุรกิจของเราอะแต่ปกติเราจะไปคาเฟ่ต่างๆนะวันนี้ปัจจุบันนี้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าคาเฟ่กับเรามีไม่ต่ำกว่า 50-100 ร้านค้านะเนี่ยที่เราไปได้รับการตอบรับแล้วก็นัดที่เรายังไม่ได้ไปอีกโอ้โหพี่บอกเลยมีหลัก 10-50 อะเพราะว่ามีการตอบรับที่ดีมากจากคลิปที่เราลงไปนะอันนี้พี่เรียนต้องขอบคุณจากใจเลยอ่ะวนกลับมาใหม่เพราะนี่เป็นคนชอบนอกเรื่อง วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวอย่างที่พักหรือรีสอร์ทเบอร์ติดต่อนะพี่มาพักที่นี่บ่อยพี่สังเกตตลอดเวลาวันนี้พี่จะพูดถึงตัวเลข06เขาเรียกว่าน้ำใต้ศอกอยากรู้ไหมว่า06อ่ะมันมีความ สำคัญยังไงในหลายๆมุมมอง คนหลายคนชอบเข้าใจว่า06เนี่ยมีปัญหาเรื่องความรักอ้าวแล้วถ้ามันเป็นรีสอร์ททำไงอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารีสอร์ท ต้องใจรักเปล่าหรือรีสอร์ทต้องมีความรักเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่กำลังจะบอกคือมันแสดงให้ถึงดูลักษณะของ location แวดล้อม06เนี่ยมันเป็นเลขที่เขาเรียกว่าการไม่ให้ความสำคัญหรือการลดความสำคัญนะซึ่งที่พี่พักเนี่ยเขาคือที่ตั้งของเขาเนี่ยเขาไปอยู่กับรีสอร์ทที่ใหญ่แล้วก็ดังที่สุดมากของราชบุรีเพราะฉะนั้นน่ะเราดูจากลักษณะของการที่มาพักหรือดูจากลักษณะที่พักโดยทั่วไปสังเกตเลยลูกค้าเนี่ยจะพุ่งมาที่เขาเรียกว่า center ก่อนเมื่อไหร่ที่ center ห้องเต็มเนี่ยก็จะวิ่งมาพักตรงนี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันมากเลย อันเนี้ยนี่เราพูดในเรื่องของการทำธุรกิจนะเขาเรียกว่ามีความสำคัญเป็นรองแต่ถ้าในเรื่องของความรักอ่ะเนี่ยแหละคือสาเหตุทำไมคุณต้องเรียนคลาสออนไลน์ของพี่ เลขตัวเดียวของพี่พี่สามารถชี้ให้คุณเห็นถึง5มุมมองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณใช้เลขตัวนี้เอาอย่างนี้ใจเย็นก่อนไปรวมร่างพี่เทียนบอกเลยว่าพื้นฐานอย่างที่พี่บอกจำเป็นต้องรู้นะ อันนี้พี่แค่ชี้ให้เห็นมุมเล็กๆนี่คือเรื่องของธุรกิจแล้วคุณล่ะต้องการรู้เรื่องอะไร